ใครไม่ถนัดทำ present เองต้องดูค่ะ แชร์ trick ทำ present ที่ง่าย ประหยัดเวลาแล้วก็สวยแน่นอน เวลาโดนหัวหน้าสั่งทำสไลด์แต่ละทีเนี่ยก็ตุ้มตุ้มต่อมต่อมใช่ไหมคะเฮ้ยทำยังไงดีหัว art ไม่ค่อยจะมีทำสไลด์เองไม่ค่อยจะเป็นคำถามแรกเลยคือใช้โปรแกรมอะไรดีอะหรือไปใช้ template อะไรดี ใช้ template ซ้ำๆเดิมๆเดี๋ยวนี้เพื่อนจับโป๊ะได้หมดแล้วนะคะ จะไปทำเองก็ขึ้นจากหน้าขาวๆกลายเป็นว่าเวลาที่เราทำ present แต่ละทีเนี่ยแทนที่เราจะไปโฟกัสที่เนื้อหาหรือว่าการ present เนี่ยเรากลับไปโฟกัสที่ตัว presentation ของเราอย่างเดียว กลายเป็นว่าเฮ้ยเนื้อหาแทนที่มันจะทำได้ดีกว่านี้มันอาจจะดีไม่พอใช่ไหมคะวันนี้ค่ะจะเลยมีเครื่องมือในการทำ presentation ที่เจ๋งๆ แล้วก็มี trick ที่สั้นเข้าใจง่ายทำตามได้ง่ายมาฝากด้วยค่ะ 1. เทคนิคไม่มีดีไซน์ไม่เก่งก็รอดได้ด้วยเครื่องมือที่ถูกต้องค่ะ ใครนึกถึงแค่ Keynote หรือ PowerPoint เนี่ยพักไว้ก่อนนะคะ วันนี้จะมาแนะนำ Canva ใช้ง่ายกว่าเยอะมาก ใครที่กังวลว่าเฮ้ยฉันใช้โปรแกรมไม่เก่งเลย ไม่ต้องกังวลนะคะ อันนี้คือใช้ง่ายจริงๆ Canva เนี่ยเป็นเว็บเอาไว้สำหรับดีไซน์กราฟิกต่างๆนะคะสำหรับใครที่ไม่ได้มีพื้นฐานพวกโปรแกรมสายกราฟิกเนี่ยก็ใช้ได้เหมือนกัน ซึ่งในเว็บเนี่ยเขาก็จะมี template ฟรีให้เลือกเยอะมาก แบ่งเป็นหลายสไตล์หลายหมวดหมู่ด้วยนะ แล้วก็มีขนาดต่างๆให้เลือกเลย ที่สำคัญคือจะบอกไว้เลยค่ะว่าอันเนี้ยเป็น template สำหรับใช้ทำอะไร แล้วพอเราเข้าไปในแต่ละ template เนาะก็จะมีชุดสีมีฟอนต์จับคู่มาให้แล้ว บางทีเราอยากจะเลือกสีไม่รู้จะเลือกสีอะไรดีก็สามารถกด shuffle ได้นะคะ อันนี้มันก็จะหมุนหมุนหมุนเลือกสีไปให้เรื่อยๆจนกว่าเราอ่ะสวยแล้วก็เลือกสีนี้ได้เลย มี template ชุดตัวหนังสือที่เอามาปรับแต่งได้ด้วยนะ ที่เจ๋งมากก็คือมีภาพแล้วก็กราฟิกสต็อกไว้ให้เราเลือกใช้ค่ะ กราฟิกบางส่วนเนี่ยก็สามารถปรับสีได้ตามที่เราต้องการด้วย ซึ่งการใช้รูปภาพสื่อสารแทนข้อความอ่ะจะว่าก็เป็นวิธีที่ดูโปรมากๆเลย นอกจากใช้แบบเป็นเว็บได้แล้วเนี่ยก็สามารถใช้ผ่าน iPad หรือมือถือได้เหมือนกันนะ แล้วพอมันทำงานออนไลน์ใช่ไหมคะ เราก็จะสามารถเข้าไปช่วยกันทำงานพร้อมกันหลายคนก็ได้ แล้วก็แชร์ลิงก์เนี่ยไป present ได้ทันทีเลย หรือว่าจะโหลดออกมาเป็น PowerPoint หรือว่าไฟล์ประเภทอื่นๆก็ได้เหมือนกันค่ะ แต่ที่จริงก็มีโปรแกรมอื่นอีกนะคะ เดี๋ยวจะลองแปะลิงก์ไว้ให้เนาะเผื่อว่าเอ้ยใครจะลองเข้าไปดูอาจจะชอบตัวนั้นตัวนี้อะไรเงี้ย แต่สำหรับจ๋าคือ Canva คือ number one ที่หนึ่งในใจใช้สะดวกสุดแล้วก็ตอบโจทย์จริงๆค่ะ 2. หา template หารูปหาสีได้ไม่ยากเลย จะรวบรวมมาให้แล้วค่ะ แต่ถ้าใครที่ใช้ Canva ไม่ได้ แต่ไม่ได้เป็นที่ตัวเองนะคะ เป็นที่ข้างบน บอกไม่ที่อยากดู PowerPoint ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ต้องกังวล เรามีตัวช่วย เดี๋ยวจะ list เว็บมาให้ ฟอนต์เอยภาพเอยอะไรต่างๆ อย่างเว็บหา template ใช่ไหมคะอันนี้เนี่ยเราก็สามารถเอา template ที่เราเลือกแล้วเนี่ยไปใช้ทั้งกับ PowerPoint ก็ได้ Google Slide ก็ได้เหมือนกัน เว็บเหล่านั้นก็เช่น Slide Carnival หรือว่า Google Slide Template Gallery Slide Go อย่างเว็บพวกนี้พอเราเข้าไปเนี่ยเราก็สามารถเข้าไปเลือก template ได้เลยนะคะ แล้วก็มาใช้กับโปรแกรมที่เราทำอยู่ได้เลย ยิ่งถ้าเรามีข้อมูลอยู่แล้วอะเราก็แค่เลือกว่าเฮ้ยเราอยากใช้ template ไหนเข้ากับข้อมูลหน้าไหนโหลดมาใส่เอาข้อมูลไปใส่ template ต่างๆ อย่างใน Slidesgo เนี่ยเขาจะแบ่งหัวข้อมาให้นะคะว่าอ่ะเป็น template ที่มัน popular นะ หรือว่าเป็น template ที่ดูเป็นเกี่ยวกับการศึกษาหน่อยหรือธุรกิจหน่อยอะไรเงี้ยเราก็ลองเลือกเข้าไปดูได้ตามเนื้อหาที่เราจะ present นะเอ้ยนี่แต่ว่าก็ง่ายเหมือนกัน อย่างลองเข้าไปใน marketing อย่างเงี้ยเนี่ยอย่าง marketing อ่ะบางทีมันจะต้องมีการบอกเป็นรูปภาพมี marketing plan ต่างๆอะไรเงี้ย Craft Beer Brand Marketing Plan เขาก็จะมีแบบถ้าวางเนื้อหาควรจะวางแบบนี้นะ แบ่งหัวข้อแบบนี้ มีรูปภาพต่างๆ ให้เราลองดูว่าชอบไหม ถ้าชอบก็เอาไปประยุกต์กับตัวเนื้อหาของเราได้เลยค่ะ อย่างเรื่องสีเนี่ยก็เป็นเรื่องยากใช่ไหมคะ บางทีก็ไม่รู้ว่าสีไหนควรอยู่กับสีไหนดี สีนี้อยู่ด้วยกันแล้วมันดูแบบเฮ้ยดูเด๋อๆหรือเปล่าอ่ะไม่ต้องกังวลค่ะ เพราะว่าเรามีเว็บที่มาช่วยเรื่องนี้เลย นั่นก็คือ Color Hunt แล้วก็ Color Space ค่ะ เวลาเราเข้าไปในเว็บพวกนี้นะเขาก็จะมีเป็นแบบชาร์ตสีเรียงกันอยู่ว่า ถ้า 5 สีนี้อยู่ด้วยกันอ่ะสวยนะ หรืออยากได้สีหวานๆก็เอา 3 สีนี้อยู่ด้วยกันก็ได้ ถ้าเราชอบคู่สีแบบไหนเนี่ยก็สามารถเซฟภาพนั้นมาไว้ใน PowerPoint แล้วก็ดูสีเอาเลยก็ได้นะคะ และอย่างภาพประกอบหรือว่าภาพกราฟิกเนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญในการทำสไลด์ใช่ไหมแต่เวลาเดี๋ยวนี้เราหาใน Google ค่ะมันก็จะติดพวกลายน้ำโหจะเอาภาพลายน้ำเนี่ยมันไปโชว์ในสไลด์ก็ดูไม่ค่อย professional เท่าไหร่ แต่กว่าจะหารูปที่ไม่ติดลายน้ำได้เนี่ยก็เสียเวลาไปเยอะ จะเลยรวบรวมเว็บไซต์มาให้ค่ะ อย่างตัว Unsplash เนี่ยพอเราเปิดเข้าไปนะคือรูปสวยๆเยอะมาก แล้วก็โหลดได้ฟรีด้วย หรือจะไปดูอย่างเว็บ Pexels หรือ Pixabay ก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครอยากหาพวกไอคอนเป็นกราฟิก เอาไปประกอบแปะๆในสไลด์เนี่ยก็ดูอย่าง Flat Icon ก็ได้ หรือเข้าไปดูใน Freepik ก็ได้แต่อย่าง Freepik เนี่ยเขาก็จะเหมือนแบบรวมหลายๆ กราฟิกหน่อยหลายๆไอคอนรวมอยู่ด้วยกันอะถ้าเราจะไปใช้เนาะเราก็อาจจะต้องไปผ่าน Illust ก่อนเพื่อจะเลือกเฉพาะเวกเตอร์ที่เราต้องการ หรืออาจจะไปผ่านการ die cut อันนี้ก็จะเสียเวลาหน่อยแต่ว่ามีตัวเลือกให้เลือกเยอะ แต่ถ้าเทียบกับตอนที่จ๋าแนะนำ Canva Canva คือสบายกว่าเยอะมากลากปุ๊บลงสไลด์ได้เลยนะคะ เข้า template ได้แบบสวยๆเลยค่ะ และอย่างฟอนต์เนี่ยบางทีเราก็อยากจะเปลี่ยนหัวข้อใช่ไหมให้ฟอนต์มันดูน่ารักขึ้นหรือน่าสนใจมากขึ้นเนี่ยเราก็สามารถเข้าไปหาในเว็บเหล่านี้ได้นะคะ อย่างเช่นพวก Google Fonts หรือ Typebook fonts.com แล้วก็ DaFont แต่ถ้าเอ้ยอยากหาในเว็บไทยได้ไหมก็มีเหมือนกันค่ะ จะเป็น f0nt.com อันเนี้ยก็คือมีให้เลือกเยอะเลย แล้วก็สามารถไปใช้ได้นะในงาน present อะไรเงี้ยค่ะ ที่ไม่ใช่เชิงพาณิชย์ไหนๆก็ใช้เป็น PowerPoint ใช่ไหมคะ จริงๆในโปรแกรมเนี่ยเขาก็มีตัวช่วยในการจัดหน้าอยู่นะ นั่นก็คือ Design Tool ค่ะพอเรากดเข้าไปเนี่ยเขาก็จะมีให้เลือกนะ ช่วยในการจัดองค์ประกอบของหน้าสไลด์แต่ละหน้าให้เราค่ะ อย่างเวลาใช้นะคะ ถ้าสมมติว่าเราเนี่ยเรียงข้อความเป็นแบบ bullet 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 ใช่ไหมเราอาจจะไปเลือกดีไซน์ให้เขาเปลี่ยน bullet เหล่านี้ให้กลายไปเป็นไทม์ไลน์ก็ทำได้เหมือนกัน หรือบางทีเฮ้ยอยากให้เขาไปเรียงจัดหน้าพวกรูปภาพต่างๆ อันนี้ก็ทำได้นะคะ เพราะถ้าเราไม่ได้จัดหน้าให้มันสวยๆอะรูปภาพมันอาจจะเหมือนแปะบนฟิวเจอร์บอร์ดใช่ไหมแบบเรียงเรียงยังไงก็ไม่รู้เลือกตรงนี้ได้เลยค่ะ เขาจะช่วยจัดหน้ากระดาษให้เราค่ะ เรื่องการตกแต่งสไลด์เนี่ยแต่ว่าก็ต้องอยู่ที่ว่าเราจะ present ให้ใครฟังหรือว่า present เพื่ออะไรด้วยนะคะ ถ้าเรา present เพื่อเฮ้ยอยากดึงดูดความสนใจ อยากให้คนอินไปกับสไลด์ที่เราจะเล่าสไลด์เราก็จะต้องสวยๆ การที่เราจะดีไซน์สไลด์ให้สวยงามไปใส่ใจกับการดีไซน์เนี่ยแต่ว่าอันเนี้ยก็ไม่ผิดเนาะแต่ถ้าเราประชุมแบบเรื่องสำคัญที่เจ้านายหรือว่าคนฟังเนี่ยเขาต้องการเนื้อหาหรือข้อมูลเน้นๆ การที่เราจะโหยอยากไปดีไซน์ให้สไลด์มันสวยสีสันดีๆ โดยที่เราลืมเรื่องข้อมูลไปเลยอ่ะอันเนี้ยแต่ว่าก็ผิดนะคะแต่ว่าเจ้านายก็คงอยากให้เราไปใส่ใจกับข้อมูล หรือว่าแผนที่จะมา present มากกว่าค่ะ 3. จัดหน้า present ง่าย ท่องหลักพวกนี้ไว้ได้เลย ข้อความน้อยรูปเด่น ขอสิ่งสำคัญเด่นๆ แค่อย่างเดียว ในหน้าหนึ่งเนี่ยถ้ามีหลายบรรทัดนะคะ เราก็ควรจะแบ่งเป็น bullet แล้วก็อย่าให้มีเยอะเกิน3 bullet และแต่ละประโยคเนี่ยก็พยายามใช้เป็น keyword นะที่เราย่อยมาแล้วแหละ ประโยคยาวสุดเนี่ยไม่ควรเกิน 6 คำแล้วก็ให้จบแค่ภายใน 1 บรรทัดพอ ใช้กฎ 3 ส่วนเหมือนการถ่ายรูปได้เลย กฎ 3 ส่วนเวลาที่เราใช้ถ่ายรูปเนี่ยเราก็จะขีดเส้นใช่ไหมคะ เป็นแนวตั้ง 2 เส้น แนวนอน 2 เส้นแบบนี้ เราก็จะเห็นจุดตัดทั้ง 4 จุดแล้ว4จุดนี้แหละค่ะคือ 4 จุดสนใจที่ดีที่สุด เพราะฉะนั้นถ้าเรามีสไลด์เราอยากจะให้คนสนใจขึ้นเนี่ยเราก็แค่เอาองค์ประกอบต่างๆ ไปอยู่ตามจุดที่ว่าเหล่านี้ได้เลย หน้าสไลด์ของเราก็จะดูดีขึ้นเยอะเลยค่ะ ใช้กราฟแท่งหรือว่ากราฟโดนัทเข้ามาช่วย ก็จะทำให้ดูง่ายขึ้นแล้วก็ประหยัดพื้นที่ ถ้าอย่างในสไลด์ของเราเนี่ยมีพวกตัวเลขเยอะๆใช่ไหมคะ ถ้าจะเขียนเป็นตัวเลขเป็นเปอร์เซ็นต์ต่างๆ มันก็จะดูยากอ่านไม่เข้าใจเนาะให้ง่ายที่สุดคือเปลี่ยนตัวเลขเหล่านั้นเนี่ยกลายไปเป็นกราฟไปเลย กราฟแท่งก็ได้กราฟโดนัทก็ได้ค่ะ แบบนี้เนี่ยคนที่อ่านเขาก็จะอ๋อเห็นภาพตามว่ามันเยอะกว่ากันน้อยกว่ากันยังไงค่ะ โฟกัสไปจุดที่สำคัญบนสไลด์ได้ด้วยการเพิ่มที่ว่าง พื้นที่ว่างจริงๆเนี่ยมีข้อดีนะคะ หลายๆคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่อยากให้สไลด์แล้วมีพื้นที่โล่งๆเลยหานั่นหานี่มาแปะเต็มไปหมด สุดท้ายไม่รู้แล้วนะ คนดูว่าอะไรสำคัญนะบนหน้าสไลด์ การที่เราทิ้งสไลด์ให้โล่งเนี่ยแล้วก็มีสิ่งสำคัญหนึ่งอย่างที่พอคนเห็นไปปุ๊บรู้เลยว่าเนี่ยคือเรื่องสำคัญของหน้าสไลด์นี้ อันนี้ก็จะทำให้สิ่งนั้นสำคัญจริง ๆ เห็นแล้วรู้เลยค่ะอ่ะลองเทียบ present ดูนะคะ ถ้าอย่างอันนี้เนี่ยมันหน้าตามันเหมือนแบบเว็บข่าวใช่ปะมันมีตรงนั้นตรงนี้คือมันเต็มหน้าไปหมดเลย เราก็จะไม่รู้แล้วว่าเราจะไปโฟกัสอะไรดี แต่ลองเทียบกับอีกอันนึง อันนี้คือเป็นของ iPhone รู้เลยว่าอ๋อ iPhone ใช่ไหม iPhone SE ด้วย รู้เลยว่าอ๋อราคาเท่านี้ คือเห็นปุ๊บจบเลยค่ะ จริงๆ แล้วนะตอนนี้การทำ Presentation มันก็ดูเหมือนแบบเฮ้ยเป็นงานใหญ่ใช่ไหมมองไปทางนั้นคนนั้นก็ทำสไลด์สวย คนนี้ก็ทำสไลด์สวยอะแต่พอเราเองอะไม่ได้แบบไม่มีหัว art เลือกสีเลือกอะไรไม่ถูก ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าณตอนนี้อะมันมีเครื่องมือเยอะมากใช่ไหมเมื่อกี้จ๋าก็แชร์วิธีที่จ๋าใช้จริง ๆ แล้วก็ work มากๆไปแล้วนะคะ แต่จ๋าอยากให้เพื่อนๆออกมาช่วยกันแชร์หน่อยว่าเฮ้ยใช้วิธีนี้ก็ดีเหมือนกันใช้เว็บนั้นเว็บนี้ก็ดีเหมือนกันจ๋าจะได้ไปลองทำตามบ้างนะคะ แล้ววันนี้ไปก่อนละค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอทุกคนมีความสุขแล้วก็สนุกไปกับโลกเทคโนโลยีค่ะ สวัสดีค่ะ